สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผม
EA Sports. It's in the game.
วันนี้นะครับตอนนี้ EA ได้สามารถที่จะให้เราเข้าไปโหลด ในระบบปฏิบัติการได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรที่อัปเดตบ้างนะครับผม อันดับแรกก็ต้องเจอ เอ็มเปเป้ครับผมเขาคือไกด์นำทางของ 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมานั่นเองครับผม เดี๋ยว เอ็มเปเป้จะพาเดินนะครับผม สวัสดีครับ New Season FIFA Mobile ครับผม คุณสามารถที่จะทำ Ultimate Team นะครับผม เท่าที่คุณจะทำได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค Kick Off ไปเลย ว่างั้น เดี๋ยวเรา Kick Off ตาม เอ็มเปเป้นะครับผม ระบบ Shooting นะฮะ โอเค ในเรื่องของการยิงก็ไม่มีอะไร เอา ต้องกดเหรอ <laughs> กำลังงง ไม่เหมือนระบบเดิมเหรอ ชิป อ๋อ มีชิปด้วย เฮ้ย ต้องเรียนรู้ใหม่เลยนะครับ เรื่องการยิง โอเค อะ ยังไง ก็ยิงแบบนี้ก็ได้นี่ ยิงได้เหมือนกันนะฮะ แค่เมื่อกี้นี้มันเป็นบังคับการกดยิงนั่นเองฮะ ว่าไปแล้วเล่นกันเลยดีกว่าครับผม สนามค่อนข้างสวยนะฮะ กราฟิกถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะลึกกราฟิกอีกทีหนึ่งฮะ ส่งเสร็จแล้วไงต่อ อ๋อ อันนี้คือการ toss นะครับผม ไงต่อ อ๋อ โยน โอเค จบแล้ว ในเรื่องของการ control นะฮะ ยังเหมือนเดิมนะครับผม มี2ระบบก็คือระบบจิ้มก็ได้นะครับผม ระบบลากยิงก็ได้นะฮะ หรือว่าระบบ กดส่งด้วยปุ่มก็ได้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นนักเตะกันฮะ ว่าเราจะได้ตัวไหนครับผม โอเค โอ้โห ไม่มีตัว 80 เลยอะ ออฟนะครับผม เดี๋ยวเราเล่นโหมด Academy ให้จบเรียบร้อยนะครับผม แล้วเราค่อยไปสำรวจกันนะครับ ว่ามีอะไรที่สามารถที่จะทำเงินได้ช่วงแรกๆบ้างนะครับผม โอเคครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วครับ เราก็จะสามารถเคลม Pulisic ได้นั่นเองครับผม โอ้ เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะฮะ Overall 82 ครับผม Pulisic นั่นเองนะฮะ ทริง โอ้ ราคา 650,000 เลย อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีอุโมงค์ด้วยครับ คืออะไร โอ้โห อ๋อ โอเค นักเตะชุดเดิมนะครับผม ที่เราเคลมได้ครับ นาวเนเธอร์นะครับ กลับมาแล้วครับผม ด้วยรูปนี้เลยครับผม โอ้ย สุดยอดเลยฮะ ฮะ ทำไม 225 เฮ้ย เรา 227 ไม่ใช่เหรอ อ้าว สวยละ อ๋อ มันจะเป็นระดับ 225 230 อะไรประมาณนี้มั้งฮะอุ้ย เฮ้ย CDM กองเต้แน่นอนครับผม นั่นไง โอ้โห แหลมมากเลยครับกองเต้ครับผม โอ้โห มีโรเบิร์ตสันด้วยนะครับ ว้าว เยี่ยมเลยครับผม อันนี้เป็น 433 ใช่ไหมฮะ ลอง โอเค ยังไงไม่รู้ เขาให้เรากดนะฮะ อ๋อ ให้เราเป็น training นะฮะ ลองดูก็ได้ ตามระบบเขา ลองดูนะฮะ ชึบ พอเราอัพก็จะเลเวล2 มีค่า stat up เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยน ทีมเลยแล้วกันนะครับ พูลิซิส RW แกเรตเบลนั่นเองครับผม ใครอีกกองเต้เหรอ กองเต้ ทีมเรามัน โอเค ประมาณนี้หรือเปล่า โอ้โห กองเต้ไปอยู่ตรงนี้เลยเหรอ กองเต้ต้องมาอยู่ตรงนี้ซิใช่ไหม ก็จะมีของรางวัลนะครับ login daily นะครับผม 7 วันนะครับ ก็จะได้อาโนนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้อาโนเนาะ วันที่ 2 ได้โฟเดนนะครับผม วันที่ 5 ได้อาราบ้าครับผม โอ้ ของดีอยู่นะฮะ แต่ว่าเงินให้มาช่วงแรกๆอาจจะน้อยนิดนึงครับผม 10,000 เดียว <laughs> น้อยมากเลย ทำอะไรได้เนี่ย 10,000 เดียว แต่ก็ต้องเอานะฮะ ของแจกครับผม Kick off ตรงนี้ครับก็จะเป็นนักเตะนะครับผม สัญชาติต่างๆนะครับผม ก็ถ้าเราเลือกสัญชาติอังกฤษนะครับ ก็จะเป็น นักเตะที่เป็นสัญชาติอังกฤษนะครับ อาจจะไม่ใช่ พรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับผม แต่ โดยส่วนใหญ่นักเตะอังกฤษก็อยู่ในอังกฤษส่วนใหญ่เนาะ อย่างสเปนนี่ครับ อาดามา อาทาโอเล่นี่ครับผม นี่ครับ อยู่พรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ว่าเขาสัญชาติสเปนนั่นเองครับผม ตัวนี้ก็เป็น Rest of World นะครับผม รวบรวมหลายสัญชาตินั่นเองครับผมชอบสัญชาติไหนเราก็เลือกเลยครับผม คิดว่าจะเล็งใครไว้ก็ดูนักเตะแล้วก็เข้าไปนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็นอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับผม ว่าไปเราไปเล่นกันเลยครับ Set piece unlock นะครับผม ว้าว ได้โจรมาด้วย โทนี่เบลลิงแฮมครับผม แหลมเลยครับเบลลิงแฮม เราเลือกนักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับผม หลังจากที่ทำ training ตรงนี้เสร็จนะครับ ก็มาลุ้นนักเตะกันฮะ Gold Player นี่ประมาณ 70 ขึ้นไปนะ มีโอกาสได้นักเตะ 70 ขึ้นไปนะครับผม ถ้าฟุกๆอาจจะ 80 ก็ได้นะ แต่ได้ 73 เองนะครับ 125,000 นะไม่เป็นไรครับ เก็บนักเตะไปเรื่อยๆฮะมาเคลมนักเตะเหมือนเดิมครับผม เลเวล 70 up เหมือนเดิมนะครับ ดูซิเราจะได้ใคร อ๋อ unlock โอ้โห โรแลนโดนะครับผม 75,000 นะฮะ นี่มา full match กันกับเชลซีนั่นเองครับผม โอเคครับ เป็นการแข่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เต็มแมตช์นะครับผม เริ่มในนาทีที่ 60 นั่นเองครับผม ลิเวอร์พูลนำก่อน 1-0 นั่นเองนะฮะ ไม่น่าจะยากนะครับผม เป็นการฝึก โอ้โห หรือว่าจะยากอยู่ ไม่แน่ใจ โอ้ตัวโทนี่ตัวใหญ่มากเลยชอบมากเลยฮะ ไม่รู้สายเปิดโหม่งนี่จะยังพอไหวไหม แต่โทนี่ชอบมากเลย ชิปเคลียร์ เฮ้ย ภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับผม ชอบเลยนะ สวยสวยสวย ปึ๊บ นี่ ระบบการ อุ้ย <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย เปิดโหม่ง สายเปิดโหม่งนี่เดี๋ยวลองดูสิ จะพอไหวไหมซีซั่นนี้ ระบบการเปิดโหม่ง ยังพอจะทำได้ดีหรือเปล่า ชึบ โถนี่ส่งต่อให้เบลครับผม เบลวิ่งไปแล้วครับ ลูกนี้ ชิปไปแบบยังกะ เรียกว่ายังกะความน้ำหนักไม่ได้เท่าไหร่เลยครับผม ปึ๊บลอง เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ยิงสิครับผม เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากนะครับ โอเวอร์น้อย ยิงไม่ตรงกรอบครับผม <laughs> โอ้ นี่เราก็เล็งดีแล้วนะ แต่ไม่ตรงกรอบ2ลูกเลยฮะ สโตน โอ้ย ฟาวเลยครับ สโตน จอห์นสโตน ฟาวเลย ลูซิส นี่เคลียร์ได้ไหม เคลียร์ได้ โทนี่ครับเฮ้ย นี่ครับ ภาพ โอ้ ชอบเลย ตอกส้นยังมีอยู่ครับ แต่เขาบอกว่ามันจะมี stamina นะ ใช่ไหมฮะ ตอกส้นบ่อยๆ ไม่ดีครับ อาลี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ ไม่นึกจะเจอขนาดนี้ฮะ นี่ไม่เข้าเฉยฮะ โอ้โห ตายละตายละ โอ้โห หนัก หนักแล้วฮะ ไหนดูซิระบบ ชิปได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ยิงไม่เข้าเลย โอ้โห ยากละ ยากละ <laughs> เบลล่าส่งต่อให้ อาลี่ครับโทนี่วิ่งไปแล้วครับผม โทนี่ว่าไงโทนี่ อะไรเนี่ยโอเคจบครับผม โชคดีนะฮะระบบเริ่มต้นเขาให้นำก่อน 1-0 ไม่งั้นลำบากเลยเมื่อกี้ โอเคครับก็ยังไม่ค่อยชินนะฮะในเรื่องของการยิงนะ เอ้โอ้โห แวนเนอร์ครับผมโอ้ดีใจ ดีใจได้แวนเนอร์แต่โทนี่ก็ตัวสูงดีนะ แต่แวนเนอร์ก็ดีอ่ะ ชอบทั้งสองเลย โอเคครับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ 0-0 แล้วเราต้องยิงเองได้แล้วนะฮะเนี่ย เกมที่2นะครับผม ลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลเองฮะ <laughs> ของเต้ลากเลื้อยมาครับผม skill move ของเขาคืออะไร ทำไมไม่โชว์สักที <laughs> ยิงเข้าไหม โอ้ย เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เข้าจริงเหรอ เฮ้ย เอาละครับผม เป็นเรื่องแล้วฮะ มีอาการปืนฝืดครับผมไม่สามารถยิงเข้านะครับไม่สามารถจบสกอร์ได้ลำบากเหมือนกันนะนี่ ปึ๊บ ไปแล้วพูลิซิส ปัญหาของเราตอนนี้นะฮะ เกี่ยวกับการยิงครับผม เฮ้ยเข้าแล้วไอ้เกเรเบลโอ้ลูกแรกของชีวิต ของซีซั่นนี้ครับผม เฮ้ยสายปนมงยังพอได้อยู่นะพอได้อยู่นะ หรือว่าเราเจอแบบบอทยังไม่เก่งก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ยังพอได้นะครับผมสายเปิดมงยังรอดในซีซั่นนี้นะครับผม <laughs> โอ้ ชิปโทนี่ ชิปไปให้ภูริสิทธิ์คืนครับผมภูริสิทธิ์มองแล้วยิงไปแล้วครับผมโอ้โหลูกนี้ยิงสวยอยู่นะโอเคนะ ได้ครับผม พอได้ครับผม แม่ทำเอาความมั่นใจเราหายไปเลยนะครับในเกมแรกที่เจอกับเชลซีนั่นเองฮะ เกมนี้มาแล้วโอเคพอตั้งหลักได้ครับผมไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวปรับกันอีกสักเล็กๆน้อยๆนะฮะก็น่าจะเข้าที่เข้าทางครับผม ใครที่มีทักษะการเล่นจากซีซั่นก่อนๆนะฮะก็ปรับตัวไม่ยากครับผม ระบบควบคุมก็ยัง ไม่เปลี่ยนแปลงครับ แค่เรายังไม่ชินเฉยๆนะประมาณนี้นะครับผม แต่เกมภาพสวยขึ้นเยอะมากเลยนะฮะบอกเลยว่าชอบ โอ้โห อ่ะโอ้โห ส่งไงดีเนี่ย เดี๋ยวเราลองสาดยาวเฮ้ยระบบสาดยาวยังพอได้นะครับเฮ้ยเกือบโดนโทนี่เอ้าถึงไหมอาลี่ว่าไงอาลี่ฟันได้เฮ้ย อาลี่เนียนเลยครับอาลี่ <laughs> โอ้ ฮึบอ่ะโทนี่แต่ชอบโทนี่นะฮะตัวใหญ่ดี โอ้ระบบ โยนเป็นอย่างนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่า curve ให้เรานะฮะ ส่งให้ปูลิซีดครับผมโทนี่ว่าไง โทนี่โดนฟันไดเคลียร์ออกมาได้ครับผม ฮึบได้ไหม บาลิงแฮมโห ตอกส้นซะยาวเชียว นี่เฮ้ยชัวร์ปูลิซีด โอ้โหโคตรสวยเลยครับลูกนี้3-0เลยฮะ แหลมแหลมแหลม โอ้มีแบบไฮไลท์สวยๆด้วยครับนี่ครับตีลังกายิงครับผม สวยมากเลยอ่ะ อุ้ย ซีซั่นก่อนๆนะครับบอกว่าชอบนะครับผมซีซั่นนี้หลงรักจริงๆเลยฮะชอบชอบชอบครับผม มาเล่นกันเยอะๆนะฮะ FIFA Mobile นี่เป็นอะไรที่อัปเดตแล้วดีนะฮะดีดีคือดีจริงๆครับผม อ่ะเคมดิได้อะไรเอ่ย ช่วยเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้แวนเนอร์เหรอไม่ใช่ CM เฮ้ยใคร เจ็ดมูล่าโอ้พระเจ้ากี่บาทเนี่ยขอดูราคาสิ อุ้ย900,000ก็ไม่น้อยนะก็เยอะอยู่นะ900,000อ่ะ งูแหลมแหลมแหลมครับ แหลมมากแหลมมาก ครบยังเนี่ย ครบแล้วเรามาดูโหมดต่างๆครับอันนี้เป็น quest นะครับผม quest นี้เขาบอกว่า complete โหนด2ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวก็ถึงจะมีให้ปลดล็อกตรงนี้นั่นเองนะฮะเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเอ็มเปเป้เขาจะเป็นไกด์นำทางเรานั่นเองครับผมในเรื่องของลีกนะฮะนี่ครับก็ต้องเลเวล10ก่อนนะครับผม ส่วนตลาดนักเตะนะครับก็คือขอให้เป็นเลเวล5ครับปลดล็อกให้เรียบร้อยนะครับผม ก็จะสามารถซื้อนักเตะได้นั่นเองครับผมในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่ครับ ก็ยัง unlock ไว้อยู่นั่นเองนะฮะ store นะครับผมมีอะไรให้ขายไหมยังไม่มีนะครับผม complete ระดับที่4ก่อนนะครับผมถึงจะมีในเรื่องของการขายของให้เรานั่นเองนะฮะโอ้โหมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ Exclusive Club Player ครับผม เรามาดูรางวัลของเขานะครับผม เงิน100,000ฟรีฮะโอ้ว้าวเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับผม แพ็คฟรีแพ็คฟรี ได้เงิน100,000ฮะได้แรงด้วยครับผม แหลมเลย